ในที่สตูดิโอบ้านพักนะครับ ระหว่าง การเดินทางนะครับ ไปตามถนนหมายเลข 1020 นะครับ ชีวิตประจำวันนะครับ ไปตรวจสอบ สถานที่พื้นที่นะครับ ถนนหมายเลข 1020 การก่อสร้างรถไฟ ทางคู่ เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ ครับชมบรรยากาศ พื้นที่นะครับท่าน ในช่วงกลับ ประตูนะครับกลับประตูนะครับ พร้อมกับเดินทางไปตามถนนนะครับ ขออนุญาต ปิดประตูก่อนนะครับ ครับ ก่อนการเดินทางต้องเซฟ ความปลอดภัยการเดินทางนะครับ การเดินทางเพื่อเข้า ออกจากซอยก่อนนะครับ100 เมตร แล้วก็เข้า4เลนถนน4เลนหมายเลข 1020 นะครับ ผมขออนุญาตกลับกล้องนะครับชมด้านหน้านะครับท่าน ครับ ท้องฟ้าขณะนี้ครึ้มๆนะครับ มีก้อนเมฆ เล็กน้อยนะครับ บางครั้งก็อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ บางจุดบางเวลาก็มีฝนนะครับ ตามสังเกต ครึ้มๆนะครับ อยู่ที่สถานการณ์นั้นๆนะครับ เราอยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับ แต่อากาศอบอ้าวนะครับ การเดินทางคือ ช่วงบ่ายนะครับเวลาทำงานอีกครั้งนะครับ ชมพื้นที่นะครับถนนหมายเลข1020บริเวณตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ สถานที่ ที่ก่อสร้าง รถไฟทางคู่นะครับ ทางข้ามหมายเลข1020บริเวณในเขต ตำบลสถาน อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ จาก สถานการณ์ขณะนี้นะครับมีประชาชนสัญจร ผ่านไปมา ทุกท่านนะครับบริเวณนี้นะครับ เป็นบริเวณโรงพยาบาล ของอำเภอเชียงของนะครับ จะมีประชาชนมากมายเช่นกันนะครับ บริเวณนี้หมู่บ้านบ้านโจโก้นะครับมี หน่วยงานราชการ มีมากกว่า ใจกลางเมืองเชียงของนะครับ แต่มี วัด ศาสนาพุทธมีแห่งเดียวนะครับ ครับชมบรรยากาศฤดูฝนนะครับมี เมฆมาเมฆฟ้าครึ้มๆนะครับ ก็อยู่สถานการณ์นะครับ สถานการณ์ เมื่อคืนครับ จุดนี้ไม่มีฝนมากนะครับไม่มากนะครับ เป็นครึ้มๆลักษณะ เดียวกันนะครับมีก้อนเมฆ มีครึ้มๆสีฟ้านะครับลักษณะเดียวกันนะครับจะไม่มีฝนนะครับ ฝนไม่ตกนะครับครึ้มๆเท่านั้นนะครับท่าน ครับเราอยู่ในช่วง การก่อสร้าง ทำเป็นบิ๊กแบ็กนะครับกันนะครับ ก็เป็นถนน เลนเดียวนะครับเพื่อความปลอดภัย ไม่ควรแซงนะครับรถคันใหญ่นะครับ มอเตอร์ไซค์สามารถแซงได้ เลนเล็กได้นะครับ ครับ ช่วงนี้มีการก่อสร้างเริ่มแล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับมี การ เหล็ก เพื่อ ทำเป็น คานนะครับคาน สะพานลอยนะครับคานสะพานลอยอันแรกนะครับ วันนี้นะครับ ตั้งแต่ เมื่อวานแล้วครับ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะครับเริ่ม เอาเหล็กขนาดใหญ่ มีจำนวนมาก10 กว่า ท่อนนะครับมา จุดแล้วนะครับตามภาพนะครับข้างหน้านะครับ จากจุดนี้นะครับ เป็น ทำคานนะครับคาน เพื่อเป็นสะพานลอยนะครับอันแรกนะครับต้องติดตามอีกครั้งนะครับท่าน ตามภาพด้านขวานะครับ ครับช่วงนี้ผมขออนุญาต จอดรถพักนะครับ ผมจะมา ออนไลน์ YouTube ที่นี่เชียงของอีกครั้งนะครับ ยามเย็นนี้นะครับ ขากลับไปบ้านนะครับ ยามเย็นนะครับประมาณ 4:30 ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ คุณ บุญทศนะครับ คุณบุญทศ พรหมบาทนะครับทักทายนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ ครับกับหน้าเล็กน้อยนะครับผมขออนุญาตลงไลฟ์พบกันใหม่อีกครั้งยามเย็นอีกครั้งนะครับขากลับนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ